อ้าว
โอ้เพิ่งมาจากวัด
นี่เกือบนุ่มโจนี่เกือบแล้วเอาไปไว้น้ำโจเด้อ เนี่ย เพิ่นบอกว่า
หลวงพ่อชักอนิจจาให้แล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ นี่แต่มากครับ
ครับ นุ่มโจได้ก็คือโทรศัพท์ นะครับนี่โทรศัพท์พอเลยครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิแตง
หมดเศร้านี่โทรมา สี่หา
อันนี้ว่าสิเอาไปให้น้องลุงอยู่โรงพยาบาลบัดนี้มันเลยนุ่งบ่ได้มันอืดเล่าอืดแม่แม่
สี่หาสายแล้วครับนี่ โทรมาเจ้าภาพ
ครับ
เนี่ย
นี่
นี่
ครับเจ้าอัน เออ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 
ได้โทรศัพท์ เอารองเท้าแม่นบ่
รองเท้าเดี๋ยวแม่สิแต่งให้ดอก
อ่าอันนี้เรารองเท้าอยู่หน้าบ้านแต่มือแรกมือไปส่งเหล้าขึ้นโรงพยาบาล
อันอันสิเอาไปไว้ให้อันเป็นกระเป๋าเหล้า
นี่นี่กับ
เอาจุ่มไปหันกระเป๋าเหล้าเอาแต่เสียผ้ามานี่สิแยกออกมา
นี่
ครับ นี่ครับกระเป๋า
เออ
เชลนี่สรุปว่าบ่มีผู้บ่มีพ่ออันบ่
บอบอบอ
นั่นหมู่เจ้าไปบ่บอกผม
เป็นอย่างจะบ่ต่อยเอาแต่แต่เราบ่ทันได้ตาย
บอกเลยหมู่เจ้าไปบ่บอกไปก่อนผมเนาะ อ่า
นี่
บอกว่าคันอยากได้ก็ต่อยเอาแต่เราบ่ได้ตาย
บัดนัดกันว่าหกโมงเช้าเนาะ
นี่บัดนี้เอา
ไปแล้วตื่นตีห้าร้อยไปก่อนเนาะ
เดี๋ยวผืนไหนก็เอา
แล้วเลยบ่ให้คนตัวนั้นเห็นบ่
นี่ บ่ลืมเด้อนี่เห็นบ่นี่ยังเก็บไว้ได้อนี่
เห็นไหมนี่
แนวซานของพ่อนี่
มูลมรดกเล่า
อ่าโอ้ยพ่อเอ้ย
เห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่นี่ครับแอดมิน
นั่น
ลูกชายลาเพิ่นลูกชายอีกคนนึงเพิ่นไปเก็บไว้ให้นี่ครับแนวชาติของพ่อนี่อ่าน
อืม นั่น นี่เห็นบ่
ครับ ครับนี่ยังครบไปอยู่โทษต่อโทษครับ
มันกระเป๋าเราโอ้ยต่างๆเอกสารต่างๆคนน่ะ
ครับ
อำนาจเอื้ออำนาจมาเรียกเอาของพอมูลมาแล้วดกคออยากได้บ่
ตัวนี้ผู้ใหญ่
ปัดย่านเมาเรากับเอาเอาคืนพ่อกับเอามาดม
นี่ กระเป๋าเกมบอลตั้งแต่สมัย
ให้
ตะกี้เนาะกระเป๋าเวทนามีแต่ปักปักพกกระเป๋าเกมบอลเนาะ อ่าหัวหน้าหมอลำ ตะกี้นี่แหละกระเป๋าเกมบอลนี่ละ
ไอ้ไม้ไม่เอาสักผืนเลยลูก
แอน
นี่เด้
อาจจะเอาอันไหน
ประมาณ
อันนี้
ก็นี่แล้ว
เสียผาเหล้า
เอาไหมเนี่ย
ผมซื้อมาจากญี่ปุ่นให้เหล้า
อยากได้ก็เอาไปเลยแม่ให้
มีคนเอามาฝาก
ของพ่อน่ะมูลมรดกเล่า
เอามาจากญี่ปุ่นไม่เอามาให้ ผมเอามาให้เหล้ามือใส่บ่ได้คือกัน
ฮะ เอาซุ่มใดอันยุดถุงเสือยืดหลายๆยืดใส่
พยาบาลเอาได้เอาเสียไหมผมจากตัวนี้
เอามาเมื่อละสิเอามาเมื่อละสิ
เออมา ไม่ได้เลย เดี๋ยวเอานี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่นี่แล้วใส่ดีๆตัวนี้เออ
นี่ นี่นั่น
นี่ตัวอยู่ในสูตรในรูปนี่ตัวนี้นี่เอานี่ละ ได้แล้วผมได้แล้ว
พี่ไม้ก็เอาแล้วผืนนั้น
เออป้าน
นี่ลูกไส้ก็ได้
เออขอเด้อขอเล่าขอ
เออ
ครับพ่อ
เล่าบัดนี้
อำนาจดิ
อำนาจยึดใส่ละอำนาจมาเอาสิเอาอันใด
ไอ้ไม่ได้ เพิ่นสิพากันร้อยไปเอาเขียวเพิ่นว่าให้จ้อย
เออ อืม
ลำพัน ลำพันเพิ่นก็จะเอาของพ่อมาได้ เอาล่ะมาใส่งานโอ้ยมา มาช้าดีกว่าไม่มา
เอานี่เอาใส่ถุงนี้
เอานี่เรานี่ ตัวอยู่ในรูปนี่ล่ะโอ้ยพอเอ้ย
เอาขอไปเป็นมูลเป็นมั่งให้ลูกทุกคนนั่นละ
อ่า เป็นมูลเป็นมั่งเป็นมรดก
มรดกตกทอดย่ำจิตหอดพ่อกะ
อ่า
ย่ำจิตหอดพ่อกะเอามาดมให้ตัวแบบนี้
อืม อ่า
เออ
นี่
เอาแม่ป้าบ่เอาสิส่งกันได้น้องนี่
ได้โทรศัพท์
โอ้เสือเอาไหมโอ้เจ้าเลยมาทำไม
โทรศัพท์สายชาร์จ กับ
มรดกเล่ามาเอาแม่อยากได้บ่เสียพาแล้ว
เอ้า กระเป๋าเงินเดี๋ยวเดี๋ยวกระเป๋าเงิน
เป๋าเงินอยู่ในถุงพุ่นอยู่ในถุง
นั่นแม่
เอามาแม่
พุ่น
จ้าแล้ว
ให้ผมบ่เห็นบ่
เอาถุงมาเดี๋ยวแม่เดี๋ยวให้นั่นน่ะอยู่เทั้ง
เอามากระเป๋าเงินเล่า เอามาต่อยอดให้ลูก
เสียไล่อยากได้ก็เอาไป
เอาบ่มี
เอาเดี๋ยว
บ่มีกระเป๋าเงินได้มีแต่สัญญาหนีเขาวะนี่
อันนี้ให้หน้าสิ
เย้แม่แม่อยู่ไสแม่
นั่นนั่นนี่เท่าไหร่นะแม่พี่แม่ติดตัวก่อน
อันไหนครับ
นั่นนี่ทั้งตู้บันไดน่ะแม่น่ะแม่ที่ทั้งตู้บันไดทั้งหัวน่ะ
อันนี้
นั่นไหมโจอันสีสมสีชมพูไหมข้างหลังตู้ครับ
หัวเจ้าของน่ะ
เงยหน้าขึ้นบ่เงยหน้าขึ้นโตน่ะเงยหัวมันนั่นเห็นบ่นั่นน่ะ
มาพี่
ไม่มีกับแก้มกับนั่น
ยกไม้ไปได้แล้ว
หมู่บ้านนี้นี่มี
เอาลงนี่เสีย ไปไปไป ฮะ ไปวัดแล้วพัดลมไว้นี่ก่อนเสียต้องสิคอยไป
นี่โจพามาห้อมเล่าโจ พามาห้อมเล่า
เอาไปถวาย
ปลาหมออ้อมกับแก้ม
เอาไปไว้เอาไปไว้น้ำตัวเออ
โอ้ข้างในนี้มีอย่างครับแต่ว่าต้องเสียงก็เราก็แก๊กอยู่นี่ต้องแม่นมามากับแก้มแท้เลย
ไว้กับแก้มไว้กับแก้ม
เนี่ยสมบัติเล่าเงินล้านคุณพ่อสงกรานต์ฝากไว้ยิ่งใหญ่แม่สุภาพบอสโจฝากไว้ใกล้ๆให้ซอยเชียร์
แม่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 
เปิดน้ำมัน
มึงดูครับข้างในมีอย่างนี้ครับ
เอา อันถุงหนึ่งเสื้อยืดหลายๆเอาไปใส่มาเสื้อยืดหลายๆแหม
ต้องซุ่มเข้าไปครับ อื ม เออ
อันนี้นี่เด้โทรศัพท์เล่าอันหนึ่งนี่
คน
อ่า
คน
อันนี้กระเป๋าเล่าตัวไปไว้
นี่
นี่แว่นตาเล่าตัวก็เอาไปไว้
แม่ฐานสามร้อยบาท
อันนี้เข็มขัดเล่า
เอาไปอยู่น้ำลูกเนาะ
แม่ดอกไม้ฮะระวังสามร้อยบาท
นี่นี่มันเดี๋ยวแม่สิแจ้งให้อันนี้สิให้
แม่
อ่ามอมเอ็ดโอ้สิให้เน้นเอ็ด
กันนิกาห้าร้อยบาท
โอ้ที่นี่บ่
กับอันนี้กับอันนี้นี่นี่เพิ่นสร้างไว้ว่าจังซี่อันนี้
นี่นั่นน่ะโอ้ยมากับแก้วไหม
อ่า
เออสิให้เน้นเอ็ด ผู้สิสืบทอด
นี่
เออ บัดนี้เข็มขัดนี่ไผสิเอา
โอ้
เข็มขัดเล่าดิ
มาเอามาเบิดละเอาเบิดมาจะ
มาซะ
ให้ผู้ใหญ่บ้านเอาให้ผู้ใหญ่บ้าน
ให้
นุ่มจูไรเลยไหมผมมีบันจ้ะ
เออเอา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  บัดนี้นุ่มโจนี่ให้เอาอันอันนี้ไปเก็บไปให้เล่านี่เอานี่ของมูลมรดกเล่าเด้อ
แล้วพอแล้ว
แว่นตาแล้วก็บัตรอีหยังของเล่านี่เก็บไว้น้ำตู้
นี่ อันนี้
อย่า
แว่นตา
เก็บไว้ตั้งแต่มือแล้วเขาโรงพยาบาลมือแรกเลย
ไปซื้อเจ้าพ่อเอ้ย
อย่าเอาไปใส่เด้อเอาใส่ถุงเดียวนี่
บัตรประชาชนเล่าครับบัตรอันนั้นดีๆ
อันนี้ก็เอาไว้เอาไว้ถุงเดียวกันเลยนี่
โอ้อยู่น้ำอำนาจดีเนาะ บัตรบัตร
บัตรอยู่ในกระเป๋าแม่ฉันเป็นคนเก็บบัตรประชาชนแม่นบ่
หนึ่งบัตรประชาชนกับบัตรอันนั้นไหม
บัตรประชาชนอยู่ในกระเป๋าแม่
บัตรทหารเล่า
เบิ่งอยู่ในนี่เบิ่งอยู่
อันนี้ของวัดร่วมกัน
ว่า
เอาไปมุมนั้นกันก็ได้เอามันจะเที่ยงเอาไปมุมนั้นกัน
บัดนี้ มอเตอร์ไซค์นี่ก็สิให้เอฟเด้อสิให้ลุงเอฟเด้อ
เสียหมอห้อมอยู่เนาะ
อันนี้เป็นของวัด
เสียมาห้อมก็เก็บไว้ให้เล่านี่นี่
ฮะ
เสียมาห้อมเก็บไว้ให้เล่าเอาไปไว้น้ำตู้
เออ
ผู้ใส่เก็บไว้ในตู้ก่อน
อันนี้เก็บไว้ให้เล่าเอาไว้น้ำตู้กับอันนี้
ใส่เก็บ
เมียนเบิดทีมเขาไว้ในตู้ของผมอยู่ทั้งห้องบ่ในห้อง
เราก็รองเท้าเราใส่อันใส่ถุงรองเท้าเขาเอามาแม่ถุงรองเท้าเรา
ผมบุญแล้ว
เก็บไว้ในห้องเราไว้ในตู้คือเป็น
รูปนี่ก็จะเอาไปนำจะเอาไว้ดมละ
เออเอาไปเอาไป เออ เอาไปเอาอันนี้
รูปก็จะเอาไปไว้ดม
เอาไปเบิดทั้งสองลูก
เราก็จะไปเฝ้าให้ลูกอยู่พุ่นแล้ว
ไปเทิงสองลูกรถ
เสื้อแดง เสื้อแดง
อันนี้แว่นตาโทรศัพท์
เอา เสื้อแดงไม่นาดนะ
แว่นตาโทร
อืมรองเท้าเราครับ
เสื้อแดงนะเสื้อแดง
อันหมู่นั่นหมู่นั่นแม่นเหมือนล่ะ
ตั้งแต่มื้อไปโรงพยาบาล ตั้งแต่มื้อไปโรงพยาบาลเราไปไปถอดไว้อยู่หน้าบ้าน เพราะว่าขึ้นเรือนใหม่นะเรือนใหม่เลยไปส่งเลา
แม่ป้าเกานี่บ่นี่บ่
โรงพยาบาลจากเรือน
โอ้ยกระเป๋าหนังมันไปหากินน้ำ
ไปโรงพยาบาล
มันมันมันมีกระเป๋าหนึ่งนี่เด้มี
ขี้มอไซค์ไหม
นี่ล่ะ
เสื้อผ้ายืดบักหลาย
นี่
ยังไป
เลย
นี่เราสิพายหากินไปเล่นบั้งฟอกบั้งไฟ
หากิน
เสื้อผ้ายืดเราคือ
นั่นแล้ว
เนี่ย
บอกมามันเอามาเหมือนบ่มันนบ
กับแล้วก็มอไซค์โอ้ยพ่อเอ้ย
นบ ว่าท่านเหมือนของน่ะ
นี่นี่ละ
เสื้อผ้ายืดบักหลายเด้ถุงบักใหญ่พุ่น
ว่ามันเพิ่นเอาไป
ไผเอา
ทำไร ก็บ่เป็นหยังดอกบ่บ่จักบ่จัก
เสื้อว่าแม่นเสื้อผ้ายืดมีแต่ดีๆ
เออ
มีถุงไม้นั่นครับเพิ่นเผาเบิดที่
แม่แม่แยกออก
อันอัน
โอ้ย
อันอัน
มีแต่ดีๆเสื้อผ้ามีแต่ดีๆแม่ว่าสิเอามาแบ่งให้ลูกให้เต้าล่ะเสื้อผ้า
เราเราจะพายอันนี้แหละตลอดเลย
ตัวกับไพ่ไปตัวของพอน่ะมุ่นมรดกตกทอด เอา อันนี้สิให้ไผเนาะถุงใหญ่ๆ
อืมค่อยว่าห้องตัววะ
โลดม้วนลูกเต้าอ่ะแจ้งกันเอา
มุ่นเอามุ่นเอา
มาได้แล้วของดีท้ายเราแบน
เออเออนั่นละนั่นละ
ไป
อันนี้ให้ลุงโจ
พูดถือบังไฟบันดอกไม้
รองเท้าเกิบแว่นตา
นี่ดี
ขนาด
ย้ายเขาที่ละ
โอ้ เอาไปแล้วครับคือมาบ่ได้ไปเอา
เอาว่าเป็นหยังได้ใหญ่เอา
เจ
เออว่าเป็นหยังได้ละยะ เอามานี่เสียอันนั้นแล้วอีกเด้มานพ
กูเผากระเป๋านี่อีกเนาะนี่เนาะ
ชุดสีขาวพระราชทานแล้วนั่นแหม่
เพราะมันเขาเผาให้เราหรอ
เดี๋ยวโอ๊ยบ่แม่นบ่ไปเผาดอก
เขาว่าได้อันนั้น แยกต่างหากเด้เจ้าตัวว่าเอา
เดี๋ยวมันอยู่คนละข้าง
เออ
ฮะ
ไปหอยไว้นั่น
เดี๋ยวในสิแยกออกมา
เขาหอบไปแล้วหมู่บ้านนี่เป็นบ่ ตัวเอาให้เขาเจ้าหอบไปเลยสิ
แม่นจ้ะแล้วก็มีกระสอบที่มีกระเครื่องกระสอบนะ
มีทั้งปุ๋ยมีทั้งเสือเสือดีๆแล้วชุดอบตแหม่สีขาว
เดี๋ยวไปไว้ข้างในรถไว้ก่อน
ยายได้จำไปให้อยู่เนาะใจใหม่แม่บักดาไปหอยไว้
เออสีขาวกับสีชุดอบตแล้ว
สีขาวๆแม่
ชุดสีกากีแล้วสามชุด
ขาวๆแม่
แล้วก็ชุดอบตขาวๆแล้วน่ะ
สองสามจุดพุ่นยายให้เราไปไว้
นี่แหละผมเอาซ้ำนี่เลย
ว่าแม่ว่าจะเอาให้ชุดอบตน่ะ
ได้อีกมีอะไรที่ให้อีกครับเอาเอามา
อันนั้นแหละที่นุกที่โจต้อง
เอาไปไว้แบ่งบูชาเด้อล่ะ
บ่แม่นเพิ่นบ่กล้าเผาดอก ที่แม่นผู้ใหญ่บ้าน
หึ
ไปแบ่ง
เอามาบ่
เพราะ
บูชา
เหรอ
ที่โจที่ต้องถือไว้ชุดหมอหอมกับไอ้ชุดกับแกบที่พอเราใส่ไอ้ตู้เย็นไอ้บักกับแกบ
เออชุดหมาหอมเล่า
กับสุดอยู่ในรูปนี่เด้
นั่นล่ะบักลาเก็บไว้
แยกไปทาน
กับเกิบ
อ่ากับเกือบนี่เด้
เกิบน่ะเราสร้างไว้แม่นบอกว่าให้ลุงโจเก็บ
อืม
เอออืม
กับกระเป๋าเงิน
บ่ได้ใส่ให้เรา
อันนี้คือ อันนี้สิขอขอให้ลุงเดช
อ่ากับกระเป๋าไอ้
คือได้
อ๋อ
ให้ลุงเดชนี่
เก็บ
เดี๋ยว
เจ้าสิเก็บไว้
มันที่สองเท่าแม่
กับกระเป๋า
นี่ยัง
ฉันซื้อให้ใส่แล้ว
กับมอเตอร์ไซค์
พ่อแม่นอันนั้นมันมีนุ่มมัน
นี่
รองเท้า
นี่ของเรา
มีสอง
ฉันซื้อให้
เพิ่นนั่น
ชุด
ต่างหาก
บักกับแกบของพ่อมีชุดสองชุดบ่
นี่
มาริกาคือว่าที่ให้
นี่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 
มีชุดเดียวบ่
เอาคง
นี่กับแฟ้มเบอร์โทร
อันนี้ละเก็บไว้แล้ว
เออไปมันน่ะ
ว่าแม่นเบิดประเทศมีฮอดว่าแม่นเบอร์โทรนายกบ่สิอยู่ในนี่มีเบิดตัวนี้
มีเบิดมีเบิดอันนี้ละ
สจอบจ
นั่นละเก็บไว้เก็บไว้
สสหยังต่างๆอยู่ในนี่เบิดล่ะนี่
ข้อมูลอยู่นี่แม่นหมดเลยตัวเอาไปจัดการโลด
กับภาพ อ่า
นายกอันนี้ยังเลขานายกนา
แล้วก็ เงิน มื้อนั้นเราขอเงินอยู่ในโรงพยาบาลเด้ขนาดบ่ได้ใช้เงิน ให้ไปพันหนึ่งหมอด่าเลยหมอว่าเจ้าสิเอาไปใช้หยังวะนะมันบ่ได้ใช้หยังในโรงพยาบาล
แต่ไม่ได้สาไต่ลอยนึงเขาก็บ่ให้ข้อแขน
ร้อย
เออ
เอาไปบ่ได้
เฮ้
อันข้อมูลอยู่นี่คือคือบ่เบิ่งนี่โจข้อมูลอยู่นี่คือบ่ได้เบิ่งนี่
จะให้ไปพันหมอแล้วห้าร้อย
เป็นหยังสั่นล่ะ
ข้อมูลอยู่นี่คือบ่เบิ่งแบบใดจังได เนี่ยกระเป๋านี่แม่นหมดเด้
ในเล่านางเบิ่งอยู่ไปเที่ยวหยังมาแล้วนางเบิ่ง
แม่นหมดเด้นี่ มีฮอดใบสัญญามีฮอด
เอาไปไว้
เอออันนี้อยู่ในนี่หันละสันมาสแม่นกระเป๋าไปสัญญาตัว
ตัวไปเบิดโลด
เอาเอาเอากระเป๋าเอากระเป๋าไว้
เอกสารไหมเออนั่นแม่นล่าสุดตัวนี้ มาสันเอามาไว้น้ำผมนี่ละ
เอากระเป๋าให้ไปรถไปเบิดโลด
มันมันมันเอกสารใบสัญญาเจ้าภาพอันไม่เลยนี่
เนี่ยข้อมูลอยู่ในนี่ที่เรารับงานให้เขาเราให้เขาเจ้าเอาไปของบอยศิริชัยกับบ้านเรารับให้ผมอยู่ผมบ่ทันได้ได้ใบสัญญานี่ตัวเบิ่งได้นี่
เออ ก็สิอยู่นี่ล่ะสันเดี๋ยวเอาจะ
บัดนี้อันมื้อนั้นเด้อันมื้อนั้นอยู่ไสวะ อันที่เอาให้แม่เอาให้โตแม่ ที่แม่เอาลงมาอันแม่ก็มีสมจิตบ่ท่องมีอันนั้นมีแต่ปีหกสี่เด้
เออเรารับไปเรารับไปหมอลำทัวร์
เออนั่นล่ะนั่นล่ะเรารับไว้อ่ะ
ภาคอีสานเนาะ เรารับให้
อันชุ่มหนึ่งยายจือมาให้เล่าเสียนโอ้ยายเอาไม้เล่าจากกรุงเทพแขนเล่าไม่แขนขันไอ้ลูก
เอา กุญแจ กุญแจพี่อยู่ไหน
ที่เป็นเขาอยู่
เดี๋ยวลูกไปไปเดินห้อง
เพราะแม่นอันนี้สีมาว่านนี่
อันนั้นมีหยังบ่นั่นแม่
พี่ใหญ่ไม่มาสัญญาณนี่
อันนี้เอกสาร
อืม
เอกสาร
ไอ้ไอ้นุ่มโจไปเบิดนั่นน่ะ ไปเบิ่ง
ไปเบิ่งว่า
นุ่มโจไปสอบเมืองงานมีซื้อ
อันการรับงานแบบ
เออ
เท่าใดเท่าใดเอาไว้น้ำนุ่มโจเบิดล่ะ จังหวะ
แล้วในกระเป๋าจีหมอนมีหยังแม่
มันก็ธรรมดา
ฮะ
กระเป๋าจีหมอนนี่หัว
เก็บใส่ตู้ไว้ให้เราดีๆเด้ออย่าไปบ้างที
แม่นเบิดแล้วสันไหม
อย่าไปทิ่มมะเร็งเต็งกลางตัวทีบเด้อ
เอาไหม
ให้ผู้ลาล่ะให้ผู้นี่ล่ะถืออันเอาไปเก็บ
ให้เขาถือซอยเนี่ยบัง
เออโอเค
เป็นอันอนุรักษ์ไว้ของพอ นี่ตัวเนี้ยตัวที่ก้าวหน้าไปเห็นของพอไปเอาไว้ข้างเฮียนโลดข้างหมอบ้านนั่นก็ในห้องไว้ใส่ก็ไว้
อันนี้ก็จะเอาไปไว้ดงมานะ
เอาไว้ตู้อย่างดี เอาไว้ตู้อย่างดีล่ะล่ะเอ้ยเก็บของพอตัวไว้
รอนี่ไหม นี่ไหมล่าสุดนี่เนี่ยเราดิ
เออเอาละ
ถือนี่ตลอด
เออนั่นล่ะเรามัก
เป๋านี่
เกิดบ่ได้
กับมอเตอร์ไซค์
เกิดบ่เป็น
มอมอเตอร์ไซค์ไว้น้ำไปล่ะ
มอเตอร์ไซค์ว่าให้นุ่มเอียด
มอเตอร์ไซค์สิให้แน่นเอ็ด
เออ
อืมเพราะว่าให้เราแล่นหน้าแล่นหลังเราว่าเราสิรับผิดชอบแทนพอ
อืม
เป็นไฟเป็นไฟที่ว่าสิไปซอยยามเวลาคนเป็นคนหยังอะน่ะ
แน่ดีใส่
เอาอาคมนี่ล่ะ
คมโอ้เออฟังจะได้ก็ว่าเอ็ดกับบ่ฮู้เนาะ
เออ เราซื้อว่าหนุ่มเอ็ดเพชร
อืมเราวางซั่นน่ะ
ที่
บ้านแพง
เราสาร
โอ
ซื้อเล่นซื้ออัน้
ตัวนั้น
ก็วางซั่น
นึงเล่า
เราสิสารตัวนั้นจักสิได้บ่บุ
แหละ
เออเฮากับเบิ่งไปสักก่อนอันนี้เราว่าเราสิ
เฮ็ดไปดีเบิดละ
เออเอาไว้
เราว่าเราสิสานต่อ
ได้ก็ได้
อันพ่อตายที่บวชให้พ่อมึงซั่นเนี่ยก็ไม่ปา
เออดีเบิดนั่นล่ะเอา
บัดนี้ พ่อไม่แล้ว
ปล่อยกลับที่กันบ่รถหน่อย
ว่า
เอา
อ่าอ่า
ไปทำงานแล้วลูกต้องพ่อจัดการแล้ว
อ่า ครับผม เอกสารต่างๆ ได้แล้วสมบัติพอบ่นี่ไปห้างไปมีเด้อพอเด้อมาแย่งน้ำกลุ่มน้ำเหลี่ยม ลูกเต้าหั่นตัว แบ่งเอาสมบัติ ของพ่อล่ะ อุปกรณ์ทำมาหากิน อืม อืม ไปอยู่น้ำลูกไส้ลาครับ อ่าถูกพอเด้อ ไปมาแย่งลูกไปมาแย่งเต้าตัว เอานี่อีกกระเป๋าอีก อืมอันนี้กระเป๋าไปธัญญาล่าสุดตัวนี้
ถ้าว่ามี
อืม
เขารับเจ้าเขาอีกหรอก
เอา
อันผู้นั้นก็มีแต่ของผู้ที่ไปขนลงกับเขา
ขอบคุณ
เจ็ดลูกแปดลูกอะไร
เอออันนั้นมันของผู้ที่มันขนแล้ว
พอเด้อเป็นมรดกให้ลูก
ตัว ตัว
ครับพ่อ
เราวันนี้ท่านท่าน
ครับ
ญาติพ่อมาว่าระวังเลยนะเฮ้ยมันนะขับรถตามเราขับไปครับตัวกัน
ฝันบ่ ฝันมาได้ก่อน
ขับรถมาสด้าสามทางรถเก้าเป็นพวงมาเลยดิ
มาตรฐานขั้นเก่าตะเกียบ
ลูกไม่ได้ซื้อให้ขับคันนั้นเขาขับมามีพวง
มาตรฐานขั้นเก่าก็สี
ขับไปจังเลย
สีเขียวเราตะเกียบ
เขาเลยถามว่าตัวขับอย่างรถคันเก่าไม่พวงอะไร เขาขับมาขับตัวกูไปน้ำมันมึงไปรถกูเดียว
อ๋อ
อันโยที่ท่านเนี่ยฟัง
มาตรฐานขั้นเก่าเราตะเกียบ
มาสด้าสามเก้าไม่
เออขั้นเก่าเราตะเกียบมี
มีพวงอะไรไม่รู้
ตาสี
พ่อให้แล้วว่า
สีน้ำเงิน
ไปดีชุ่มตุกตัวจะมันตุกกวนนั่นหนึ่ง
มาตรฐานสีเขียวน้อยของเราตะเกียบขั้น
เป็นเป็นเทวดาไอ้เขาเป็นโจรไปทางมันเขาเป็นทุกข์กระทางมัน
ตั้งแต่เราป่วยบ่เคยฝันจักเทียไปฝันมือก่อนเราตายขึ้นหนึ่ง ฝันเราเราไปฟ้อนยุคคางนะ
อือหือ
อยู่เลยเลยเลยศาลาหกเหลี่ยมไป
เราไปควันนั่นเลยดิ
เออฝันมาไปฟ้อนอยู่เอ้าพ่อเจ้าเศร้าแล้วสิ เศร้าแล้ววะนะเอาคือมวนแถบนะมันมาก็เลยว่ามวนเดี๋ยวผมสิถ่ายคลิปบอกคนเลยว่าเจ้าเศร้าแล้วเจ้าออกจากโรงพยาบาลแล้วเอาเลยมานะมันว่าเพิ่งก็ฟ้อนไปอยู่ซื้อแล้วก็หายไปเลยนี่ก็ฝัน ว่าอะไรเนาะขอบคุณนะครับนี่ขอบคุณในแดงแล้วก็พอในแล้วก็โอ้หลายพี่ๆน้องๆที่มาซอยงานพอ
น้องมาถึงกันเนาะ
ใจ
นะครับวีนาทีว่าลาสุดท้ายเนาะไปที่วางไหน
หัวใจด้วยดิ
เออแล้วก็ลูกหลาน นะครับต่างๆนะครับทีมไอ้ทีมไส้ซอยกันแม่นเบิดนะครับเบิดตระกูลละนะครับมาซอยงานพอตั้งแต่มือแรกสี่หาขึ้น ตั้งแต่มือแรกที่ว่าพ่อเสีย จนเดินทาง นะครับหลายคนเดินทางลงมาจาก ต่างจังหวัด นะครับ เออมาซอยงานพ่อลุงมาซอยงานอามาซอยงานอาว ซึ่งพ่อนี่ถือว่าเป็น ว่ามันเหลือเล่าผู้หนึ่งอ่ะ ที่ ยุทธกูลน้ำวงศานะครับของบันแท่ง
เกิดแล้วเกิดเป็นเทวดา
ครับ เรามีแต่ให้มีแต่แจกใจ ให้ว่าคนเบิดโลกหายาก หายากไปได้ว่าดีครับพี่น้อง บ่มีกับเส้นให้หมูกิน ครอบครัวสิจังใดก็ตามแต่เออ คือคนแจกคนให้ อ่า โอ้สุดยอดนะครับหมู่พวกเพื่อนฝูงหลาย นั่นแล้ว บัดนี้ไทยบ้านก็เลยฮักก็เลยหอมเล่า เออ บัดนี้งานตายงานหยังเราก็ไปซอยบัดนี้น้ำแข็งฟรีไฟไฟบ่ดับนี่แหละครับที่ว่านี่แหละ เออ แม่น น้ำแข็งพี่ไฟพี่โทรหาลุงโทรไฟฟ้าดับน้ำไหล เอองานอบตงานโอ้ต่างๆงานสังคมต่างๆนะครับ แล้วก็ถือว่า ขอบคุณหลายๆภาคส่วนที่มาซอยกัน แล้วก็ขอบคุณไปยัง นะครับ ท่านผู้ว่าราชการ จังหวัดมหาสารคามแล้วก็ท่านนายอำเภอ นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ท่านนั้นเลยครับมาซอยงานพอเมื่อวานนี้ แล้วก็นายอำเภอแล้วก็ท่านชูชาติทางด้านวัฒนธรรมจังหวัดอีกแล้วก็หลังจากนั้นโอ้หลายเลยทุกภาคส่วนหัวหน้าหมอลำทุกๆวงก็ว่าได้เมื่อวานนี่นำโดยแม่นก นะครับมาเบิดปฐมระเบียบโอ้ย เงาเลยครับ หลาย ว่านี่แล้วก็ประชาชนทั่วไปแฟนพิงแฟนคลับพี่ๆน้องๆทุกๆท่าน ที่เป็นกำลังใจที่มาส่งพอในวาระสุดท้าย ข่าวก็ออกหลายช่องแล้วครับ ช่องเจ็ดช่องวันช่องเก้าช่องแปด เมื่อเช้าหลายคนก็ทักมาเมื่อกี้กำลังเปิดมึงอยู่เลยครับนี่กำลังเปิดมึงว่าช่องไหนช่องไหนรายงานข่าว แล้วก็ขอบคุณรถแห่ ทุกๆรถแห่แหละครับ เอานุ่มโจได้มุ่นพอแล้ว นะครับน้ำปกปักรักษา คุ้มครองลูกเต้าน้ำกลุ่มน้ำเลียมลูกเต้าตัวพอ บางทีตั้งมันจะว่าเขาจะว่าอยากให้มันยังอดบ่ได้ บ่อยากสูบบ่อยากเศร้าคือเราบอกไว้แต่มันมันก็อดบ่ได้เนาะ ได้ยอนตั้งไหนก็ เอาขอบคุณสำหรับ การเมืองแย่งของพี่ของน้องพอบ่อยู่แล้วจะได้ก็ยังลูกอยู่เด้อเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานก็ได้ พอบ่อยู่จะได้ก็ฝากครอบครัวสาวน้อยเพชรแวงฝากนุ่มโจนะครับผู้สารงานต่อ ครับพอสงกรานต์นะครับตั้งด้านเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานแต่ว่าอันนี้คือโทรศัพท์พ่อเบอร์พ่อ ผมที่เป็นผู้เก็บไว้คือเอาครับอยู่น้ำนี่เบอร์เล่าศูนย์ ศูนย์ เบอร์เล่าบ่ยังไร ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหกเก้าเก้าสี่สามสามนี่เบอร์เล่าแต่ว่าเบอร์น้มโจเด้อบ่นี่ เบอร์น้มโจครับ พอบ่อยู่แล้วก็ผู้ใดที่ฮักพ่อ ที่มีความศรัทธาต่อพ่อกะเจ้าในกะฝากเมืองแย่งลูกเต้าอีกสักคนนึงนะครับเด้อนุ่มโจยมนินทร์ลูกไส้ลาพอสงกรานต์นะครับกะสิขอเดิน เดินตามฝันพอเดินตามเจตนารมณ์พอเดินตามห้อยพอนะครับหรือว่าเลี้ยนน้ำพอคำว่าเลี้ยนน้ำพอขอน้ำคู่ นะครับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานโทรหานุ่มโจเลยครับศูนย์หกสี่ เนี่ยเลยเห็นว่าคิดหลายลืมเบอร์เจ้าของบ่เนี่ยเอียงวะ ศูนย์หกสี่ สามหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ศูนย์หกสี่ สามหนึ่งห้า หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าขอบคุณครับ
อันนี้มรดกตกทอด
โตไปมาแถวได้หล่ะยัง
อีกแม่นบ่นี่เหลืออีกแม่นบ่
พอเออเอาม้วนมั่งสังขยา
มาแถวออกเวทีได้ล่ะของปอตูน
อืม
ผ้าแพร่ด้ามไหมเก็บไว้ ให้ไว้ตลอดจนว่าตลอดชีวิตพุ่นล่ะ
แล้วว่าเนี่ยตัวออกออกออกไป
สาธุครับ
มูลพอ
ประกาศยังเอามาแถวเลย
อืมมูลพอผู้ใหญ่บ้านได้แล้ว
อืม ได้แล้ว พยาบาลได้นั่น
อันนี้ผู้โจก็ได้แล้ว
โอ้ได้ไหมได้อันนี้มันไหมได้อัน
เออ
แต่นุ่ม
ได้ล่ะ
เออโอ้ได้ไหม
โจก็ได้แล้ว มันมีผืนหนึ่งอยู่ใส่นอนเดี๋ยวไป
สาธุสาธุ
อันนี้
หาก่อน
อ๋อครับครับโอเคครับผมเดี๋ยวไปย้ำรถเพิ่นจากบาทก่อน